สวัสดีครับ จาก Boytoyrc&ดอทคอม นะครับตอนนี้น้องบอยก็จะมา test Mavic 2 Pro นะครับ ลำนี้เป็นลำของน้องบอยเองนะครับลำนี้ส่งลูกค้าประจำนะครับ ของคุณฉัตรนะครับลำนี้ก็ไปสปป.ลาวนะครับ ก็ซื้อ 2 Pro กับทางร้านมาก็ประมาณ 1-2 ลำแล้วนะครับ ลำนี้ก็จะสภาพสวยๆหน่อยนะครับกริบๆเลยปากมาก็ยังอยู่เลยนะครับ โอเคนะครับพิกเซลตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ ignore นะครับ มานะครับ โอเคเรามา take off รอ home point ก่อนนะครับ
Take off.
โอเค take off นะครับ อันนี้ก็น้องบอยทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ calibrate มาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมตั้ง center กล้องให้ตรงก่อนนะครับ โอเคนะครับน่าจะ ตรงแล้วนะครับโอเคนะครับตรงแล้วนะครับลำนี้ มันใหม่มากเลยนะครับ โอเค home point มานะครับ home point มาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์หลังนะครับนะครับเซ็นเซอร์หลังนะครับกดมาก็ได้มานะครับ เดี๋ยวเซ็นเซอร์หน้าเลยเซ็นเซอร์หน้า นะครับนะครับ นะครับ มันยังนิ่งและนิ่มอยู่เลยนะครับลำนี้ครับ แล้วน้องบอยใช้น้อยมากเลยนะครับ อันนี้มันจะอยู่ที่1080 50 เฟรมนะครับโอเคเริ่ม record ครับ นะครับมุมกทมก็จะมีแต่ฝุ่นหน่อยนะครับ ผมจะดึงความต้องจะดึงความสูงอยู่ที่ตอนนี้จะแบบ50นะครับความไกลอยู่ประมาณ35นะครับ โอเคนะครับแช่ไปสักพักเลยนะครับเช็คแบตเตอรี่เช็คอะไรนะครับ โอเคนะครับstop record นะครับ โอเคถ่ายภาพนิ่งมุมนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ก็เลยครับความสูงอยู่ตอนนี้54นะครับความไกลน้องบอยไหลได้อยู่39นะครับโอเค เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะครับ โอเคนะครับภาพนิ่งมุมนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมุมที่สองภาพมันชัดมากนะครับผมยังไม่ดันแสงนะครับเดี๋ยวขอเอา แสงมานิดนึงก็ได้นะครับ โอเค เอาสักเป็นมุมนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับผม record ตรงไฟจากมุมนี้นะครับ โอเคครับ record สัก20วิครับ นะครับใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าซ้ายก็คือให้มัน drop มืดใช่ไหมครับ ขวาก็ให้ขึ้นมาเป็นเนี่ยครับเห็นไหมครับ 0.0 ถูกไหมครับ นะครับบวก3เห็นไหมครับน้องบอยเอาค่าสว่างขึ้นมาหน่อยเพราะฝุ่นมันเยอะนะครับ นะครับปรับแสงนะครับปรับแสง แบบมันบินอึดเนี่ยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวน้องบอยดันแสงให้นิดนึง นะครับแสงมันก็จะสว่างขึ้นมาเลยนะครับโอเคผมดันกลับเหมือนเดิมนะครับไฟล์นี้ จะใช้เนี่ยซ้ายนะครับซ้ายก็คือดันให้มืดขึ้นนะครับส่วนขวาก็ให้สว่างนะครับโอเค stop record นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์แบบมากจริงนะครับเพราะมันว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วก็ calibrate อะไรให้หมดนะครับ
Go home.
Go home แล้วนะครับ โอเค RTH น่าจะอยู่ที่ เดี๋ยวดูก่อนอ๋อ RTH มันอยู่100 เมตรเลยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งเป็น30เหมือนเดิมนะครับโอเค โอเค go home อีกทีนะครับ
Go home.
ตอนนี้ความสูงก็อยู่ประมาณ90แล้วนะครับ ถือว่ามันเนี่ยครับมันเหมาะกับพวกสำรวจนะครับเหมาะกับสำรวจนะครับอาจจะแบบเลทมานิดนึงนะครับ ก็ถือว่า
Landing.
เนี่ยครับมันใช้ดีจริงๆครับ อันนี้เป็นลำที่2ของน้องบอยเองนะครับที่เข้ามาประจำการนะครับ เหมือนเดิมมีแล้วก็เนี่ยครับ stop ตรงนี้นะครับ stop ปุ๊บเขาก็จะ pause หยุดได้เลยนะครับนะครับปุ๊บเห็นไหมครับก็จะหยุดตรงนี้เลยนะครับพอหนู เซนเซอร์ก็ทำงานแล้วทั้งมาขอด้านข้างเข้ามาเลยนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับผมครับผมครับสวัสดีครับ